สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน ที่เป็นเกียรติมาร่วมงานและแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางปู ประวัติส่วนตัว นางสาว pensri สิริมงคล ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางปู วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ภูมิลำเนา อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส สถานที่ปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านบางปู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต 1 ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 22 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2559 ณ โรงเรียนบ้านจะรังบองอ ตำบลตะลุโบะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางปู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานี เขต 1 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านจะแนะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนดารุสซาลาม ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทฟิสิกส์ คณะศึกษาศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับ 1 ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และมหาวิทยาลัยทักษิณ ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2559 ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านจะรังบองอ ตำบลตะลุโบะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี พุทธศักราช 2561 ครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านจะรังบองอ ตำบลตะลุงโบะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี พุทธศักราช 2563 ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านจะรังบองอ ตำบลตะลุโบะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี พุทธศักราช 2565 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านจะรังบองอ ตำบลตะลุโบะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางปู หลักในการทำงาน ปฏิบัติงานตามนโยบายและแนวทางของผู้อำนวยการโรงเรียน ดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบายที่ผู้อำนวยการโรงเรียนกำหนด เพื่อให้โรงเรียนพัฒนาไปในทิศทางที่สอดคล้องกับแผนยุทธศ ศาสตร์ และมาตรฐานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนและขับเคลื่อนแผนพัฒนาโรงเรียน เช่น การปรับปรุงหลักสูตร การส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนาบุคลากร เป็นผู้ช่วยสนับสนุนการบริหารงานเชิงนโยบายให้เกิดประสิทธิภาพ และรายงานความคืบหน้าของงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นระยะ คติประจำใจในการดำเนินชีวิต ซื่อสัตย์ มุ่งมั่น พัฒนาเพื่อความก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับงานในวันนี้ ขอบคุณค่ะ